สวัสดีค่ะทุกๆคน โป๊ดนั่งเรียบร้อยไหมคะโป๊ดดูวิดีโอตัวเองเวลาใส่กางเกงขาสั้นแล้วนะ ล่อแหลมแหลมล่อมากเลยนะ แต่โป๊ดมั่นใจนะ <laughs> ว่า ผู้ฟังทุกคนไม่ได้ มุ่งเป้าใช่ไหม <laughs> ไม่ได้มุ่งเป้าส่องเป้าใช่ไหม <laughs> พูดถึงเรื่องเป้าไม่เกี่ยวอะไรนะคะ เป้าของโบ๊ทวันนี้นะคะ ไม่ใช่เป้ากางเกง มีวิดีโอที่โบ๊ทเคยทำเอาไว้นะ มีคนฟังมากน้อยไหม ไม่แน่ใจนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ฟัง แวะไปฟังกันได้นะคะ พูดถึงฝรั่งแก่ ไม่ดีตรงไหน <laughs> ไม่ดีตรงแก่นะคะ ความคิดเห็นของโบ๊ทเอง แล้วก็เป็นตัวของโบ๊ทเอง ใช้ความรู้สึกตัวเองล้วนๆในการคุยให้ฟังนะคะ อีกวิดีโอหนึ่งไม่เลือกฝรั่งแก่ได้ไหม <laughs> ฉันต้องการสามีนะคะ ที่เป็นสามีวัยไล่เลี่ยกันนะคะ ไม่ได้ต้องการสามีวัยคุณพ่อคุณตาคุณปู่ ฝรั่งแก่ ไม่ดีตรงไหน จริงๆแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้ว่าเขาไม่ดี อยู่ที่ตัวบุคคลนะคะ มนุษย์คนหนึ่งก็มีทั้งดีทั้งไม่ดีนะคะ อยู่ที่ความชอบนะคะ ผู้หญิงที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันโป๊ตก็มีวิดีโอคุยต่างหากให้ฟังในความคิดเห็นแล้วก็คิดว่าถ้าเป็นตัวเองจะปฏิบัติยังไง ก็แนะนำต่อให้ผู้คนที่เข้ามาฟังแล้วพิจารณาเองว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยจะใช้วิธีนี้ที่โป๊ตพูดหรือไม่ก็แล้วแต่เลยนะคะ ผู้หญิงที่อายุน้อยๆ แล้วหวังชีวิตที่ดีทางลัดในเรื่องการเงิน ก็เลือกฝรั่งแก่ดีกว่า เพราะฝรั่งแก่น่าจะมีเงินไง ฉันก็จะได้มีความสุขสบายนะคะ ไม่ทุกคนค่ะ ไม่ทุกคน มีเรื่องของน้องผู้หญิงที่โป๊เห็นในออนไลน์นี่แหละ เล่าให้ฟังนะคะ ผมไม่ได้รู้ลึกชีวิตอะไรเขาหรอก เขาเนี่ยเป็นผู้หญิงที่เก่ง ภาษาก็ได้หลายภาษา งานก็มีทำด้วยตัวเองนะคะ เขาเลือกเฉพาะฝรั่งอายุมาก เพราะรสนิยมเขาชอบฝรั่งอายุมาก และต้องเป็นฝรั่งที่เป็นนักธุรกิจนะคะ อาจจะเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ขายบ้านซื้อบ้าน อาจจะเป็นนักธุรกิจที่เป็นเจ้าของธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งพอยกตัวอย่างนะ ธุรกิจขายรถยนต์ ธุรกิจร้านสปา ธุรกิจร้านอาหารหรือใดๆอื่นๆนะคะ ตัวน้องเอง ไม่ได้จะคิดเอาเงินผู้ชาย แต่น้องเลือกที่จะ มีผู้ชายที่น้องไปอยู่ด้วยไปมีความสัมพันธ์ด้วยเป็นแฟนเขาเนี่ย ที่เป็น ชีวิตแบบนี้เขาไม่เอาธรรมดาธรรมดาผู้ชายที่อายุน้อยหรือเท่าๆกันที่ยังไม่มีความมั่นคงทางการเงินในชีวิตเขาก็ไม่เอา แบบนี้คือเขาก็ มองในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเขาเองนะคะป้าโอ๊ตเองโอ๊ตไม่เอาผู้ชายอายุเท่าพ่อเพราะเคยลองแล้วจ้า ตอนนั้น ไม่มีความรู้ใดๆไงว่า จะมีความคิดเห็นของคนที่มองกลับมาที่ตัวเองหรือตัวเองจะรู้สึกยังไงหรือแบบไหนไม่มีเลย ก็ลองแล้วก็ไม่โอเคก็คิดได้ก็กลับมาเป็นตัวของตัวเองซึ่ง ไม่มองผู้ชายแก่มากๆนะคะ ผู้ชายเด็กมากๆก็ไม่มองนะคะสามีที่ได้มานี่เด็กกว่านิดหน่อยนะคะ มาพูดถึงว่า คุณเป็นผู้หญิงที่อายุน้อยๆแล้วคุณก็มองหา ฝรั่งแก่สักคนหนึ่งเพราะคุณคิดว่าเป็นทางลัด ทำให้ชีวิตคุณดีโป๊ตย้ำหลายวิดีโอที่คุยไปนะ คุณต้องมั่นใจว่าผู้ชายที่คุณเลือกมาเนี่ย เขาจะทำให้ชีวิตคุณดีจริงสิ่งที่จะช่วยให้คุณสื่อสารกับเขาพิจารณาข้อมูลจากเขาได้เนี่ยคือภาษานะคะใครที่ภาษาอังกฤษไม่ อยู่ในขั้นที่สื่อสารเข้าใจดีกว่าคุณจะเกิดปัญหาในการตีความ ที่ผิดเพี้ยนแล้วคุณก็ มโนไปเองเดาไปเองว่าเขาเป็นแบบนี้แบบนั้นแบบนี้ ไปเจอกันจริงๆไม่ใช่นะคะแล้วผู้ชายแก่เขาหวังอะไร จากผู้หญิงอายุน้อยๆเด็กสาวว่างั้นแหละ คุณก็ต้องนึกตรงนี้ด้วยนะ ผู้ชายแก่คนนั้น เขามีสภาพยังไงความเป็นอยู่ยังไงโบ๊ทพยายามพูดคำที่ฟังแล้วเข้าใจ <laughs> โบ๊ทก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคุณจะเข้าใจไหมนะเคยมีการงานอะไรแล้วรายได้เขาแค่ไหนเขามีความเป็นอยู่ยังไงยกตัวอย่างนะ ผู้ชายแก่ที่เป็น ผู้ชายชาวบ้านธรรมดาอะฝรั่งเขาก็มีหน้าที่การงานหมดทุกคนเมื่อเกษียณมาก็มีเงินเกษียณเงินเกษียณที่ได้มาก็อยู่ที่ฐานเงินเดือนตอนเขาทำงานว่าเขาจะได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคุณจะรู้ได้ยังไงว่าผู้ชายแก่คนที่คุณเลือกมาเนี่ยเขาจะให้ชีวิตที่สุขสบายของคุณไม่ใช่คุณไปอยู่กับเขาแล้วคุณก็ต้องอยู่แบบต้องทำทุกสิ่งอย่าง ต้องดูแลเขา ชีวิตที่สุขสบายที่ฉันคิดไว้ หายไปเลยจ้ะ แล้วผู้ชายแก่ที่เอาแต่ใจที่คอย สั่งเธอต้องเชื่อฟังฉันเธอต้องทำตามฉันเธอนั่นนี่แบบนี้ คุณโอเคไหมไง โบ๊ทไม่เถียงหรอกนะว่าผู้ชายแก่ แก่ในที่นี้คืออายุมากกว่าคุณเยอะที่เขามีชีวิตดีเหมือนกับตัวอย่างที่เล่าให้ฟังตอนต้นวิดีโอนะคะ มีนะคะมีคุณจะเจอหรือเปล่าส่วนใหญ่เราก็จะหาในเว็บหาคู่ ซึ่งโบ๊ทก็ไม่รู้หรอกโบ๊ทบอกไม่ได้ว่า คนแก่ที่เขามีชีวิตความเป็นอยู่ดีๆแล้วเขามองหาผู้หญิงไทยอายุน้อยๆเพื่อจะมาเป็นภรรยาเขามาอยู่กับเขาเนี่ยจะไปเล่นในเว็บเดทไหมไม่รู้ แล้วเขาต้องการอะไร จากเด็กสาวที่เขาจะรับมาเป็นภรรยาคุณก็ต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยไม่ใช่คิดแต่ว่าผู้ชายแก่ยังไงก็ต้องเลือกฉันเพราะฉันสาว แล้วชีวิตหลังจากนั้นล่ะเป็นยังไงช่องว่างระหว่างวัยยังไงก็มีแน่นอน อยู่ที่ว่า คุณจะโอเคกับเขาไหมเขาจะโอเคกับคุณไหมหรือต่างคนต่างโอเคกันไหมหรือตกลงอยู่ด้วยกันโดยที่ไม่ได้รู้เลยว่าหลังจากไปอยู่ด้วยกันแล้วเห็นภาพไหมว่าเอ้ยฉันจะเป็นยังไงกับผู้ชายคนนี้แบบไหนนะคะ ฟังแล้วก็คิดดูแต่ถ้าคุณคิดไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรมากมาย สอบถามกันได้เวลาคุณไปเจออะไรอะไรมานะคะผมไปฟังในหลายๆช่องเขาก็มีคนมาเล่ามีประสบการณ์ที่ไปปรึกษาเจ้าของช่องให้ฟังนะคะ ก็เป็นข้อมูลที่โบ๊ทอ่ะอยากจะพูดนะแต่โบ๊ทไม่พูดในรายละเอียดลึกๆอ่ะเพราะว่าแนวของโบ๊ทคือ โบ๊ทไม่เลือกผู้ชายแก่อยู่แล้วนะคะแต่โบ๊ทก็ไม่ได้ไปห้ามหรือไป บอกว่าดีหรือไม่ดีชีวิตของคุณคุณเลือกเอาเอง เพียงแต่ว่าคุณต้องพิจารณาดีๆสิ่งสำคัญถ้าภาษาคุณ สื่อสารได้ไม่รู้เรื่องอ่ะ คุณก็ต้องพัฒนาให้สื่อสารได้รู้เรื่องคุณจะได้พิจารณาข้อมูลตัดสิน ใจให้ดีก่อนที่จะเลือกหรือถ้าคุณฟังแล้ว เปลี่ยนใจไม่เอาผู้ชายแก่ดีกว่าคุณก็เลือกผู้ชายที่อายุไม่ได้ห่างจากคุณมากนักก็ไปใช้ชีวิตด้วยกันเจอคนดีๆคุณก็แทบไม่ต้องทำงาน ตรากตรำหามรุ่งหามค่ำก็ได้แต่ชีวิตหลายๆคนก็แล้วแต่ว่าคุณจะเลือก เจอใครแล้วเขาจะให้ชีวิตคุณแบบไหนนะคะ คิดเอาพิจารณาดีๆนะคะขอให้ทุกคนโชคดี บาย สวัสดีค่ะ